ครับคุณผู้ชมครับให้เราฉีดน้ำยาของเราลงไปแบบนี้เลยครับ เมื่อน้ำยาของเราไปโดนตัวปลวกหรือว่าตัวมดนะครับ ไม่ถึง1 นาทีครับคุณผู้ชมครับ มันก็จะแน่นิ่งไปเลยนะครับ ตัวปลวกตัวมดนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่อง พ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำน้ำยาครับ น้ำยากำจัดปลวกกำจัดมดนะครับ เวลาปลวกมันขึ้นบ้านกินเสาไม้หรือว่าไม้ของเรานะครับ มันจะกินจนหมดจนไม่มีเหลือนะครับ แต่วันนี้เราสามารถกำจัดได้นะครับกำจัดได้ด้วยวิธีง่ายครับคุณผู้ชมครับ นี่เลยครับ นั่นก็คือสบู่นี่แหละครับ สบู่ก้อนเดียวเนี่ยครับ สามารถกำจัดปลวกกำจัดมด ไม่ให้มันเข้ามาใกล้ บ้านเรือนของเราอีกต่อไปนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลิน ด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปทำน้ำยา กำจัดปลวกกำจัดมดด้วยสบู่ กันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมากำจัด ปลวกกำจัดมด อย่างแรกก็มีสบู่ครับ สบู่จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่ต้องมีนี่นะครับ สูตรมะนาวหรือว่าสูตรมะกรูดแบบนี้ครับ เพราะว่าในผิวมะกรูดหรือว่า ในผิวมะนาว มันก็จะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่นะครับ น้ำมันหอมระเหยตัวนี้นะครับ สามารถนำมากำจัดปลวกกำจัดมดได้ด้วยนะครับ อย่างที่สองน้ำยาล้างจานครับ เราใช้แค่2อย่างนี้นะครับ ในการกำจัดปลวกกำจัดมด ก่อนอื่นนะครับ น้ำเปล่าครับ เสร็จแล้วให้เรานี่เลยครับ สบู่ครับ ให้เราถูสบู่แบบนี้นะครับ เหมือนกับเราอาบน้ำเลยครับ ถูไปเลยครับ ถูจนให้มันเกิดเป็นฟองแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะเอาฟองแบบนี้นะครับ ไปกำจัดปลวกกำจัดมดนะครับ เราใช้ไม่เยอะก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ใช้นิดเดียว เสร็จแล้วนี่เลยครับ น้ำยาล้างจาน ให้เราใส่ลงไปเลยครับ1ช้อนชาหรือว่า1ช้อนนะครับ พอประมาณ เสร็จแล้วให้เราคนส่วนผสมทั้งหมด ให้เข้ากันอีกทีครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ น้ำยาไปกำจัดปลวกกำจัดมด กันแล้วนะครับ เป็นวิธีง่ายนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเราไป ฉีดพ่น ตัวปลวกตัวมดกันเลยนะครับ เราเทใส่ในเครื่องฉีดพ่นของเรา แบบนี้เลยครับ อันนี้สำหรับมีพื้นที่น้อยๆไม่เยอะนะครับ ตรงที่ปลวกมันกินไม้แบบไม่เยอะนะครับเราก็ทำนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเยอะๆก็เพิ่มส่วนผสมหรือว่าเพิ่มปริมาณเข้าไปนะครับ ไปนะครับ เราไปฉีดพ่นตรงที่มีปลวกมีมดกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับให้เราฉีดน้ำยาของเราลงไปแบบนี้เลยครับ เมื่อน้ำยาของเราไปโดนตัวปลวกหรือว่าตัวมดนะครับ ไม่ถึง1 นาทีครับคุณผู้ชมครับ มันก็จะแน่นิ่งไปเลยนะครับ ตัวปลวกตัวมดนะครับโอ้โหดูมันกินจนเกลี้ยงเลยครับ ถ้าเราไม่กำจัดนี่แย่เลยครับ นี่เห็นไหมครับว่ามันไต่อยู่ เราฉีดพ่นแบบนี้ได้เลยนะครับ รับรองครับคุณผู้ชมครับ ตัวปลวกตัวมดไม่เข้าใกล้เสาไม้ของเราอีกต่อไปเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับ ไม่ถึง1 นาทีจริงๆครับ หยุดชะงักตายแน่นิ่งจริงๆครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆครับ ในการกำจัดปลวกกำจัดมดที่มากินไม้ของเราแบบนี้เลยครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ของใช้ในบ้านเรือนของเราก็สามารถนำมากำจัดปลวกกำจัดมดได้ด้วยนะครับพ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม